คนอาจจะมีงานหลักแล้วอยากจะมีงานเสริม มีงานเสริมแล้วอยากจะให้งานเสริมของเราเนี่ยนะคะ มันทำรายได้ให้ แต่ว่าปัจจุบันนี้ค่ะ ด้วยยุคเศรษฐกิจด้วยอะไรต่างๆ มากมาย เราจะต้องมีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในการทำงานของเรา หรือธุรกิจของเราค่ะ วันนี้ค่ะเราจะได้ประโยชน์มากๆเลยนะคะ เพราะว่าการทำธุรกิจของเราเนี่ยถ้าเราปรับไปแล้วเราจะได้อะไรจากตรงนี้ค่ะ วันนี้เรามีผู้รู้นะคะ จะมาแนะนำวิธีการปรับตัวการทำธุรกิจกับเราค่ะ ขอต้อนรับนะคะ คุณกฤษเจริญดำรงชัยกุลประธานกรรมการ 20 Hour Coffee Corporation ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณกฤ
กาแฟนะขาดไม่ได้นะ
ษเจริญใช่นะคะพูดถึงเราเห็นตู้กาแฟใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
กาแฟเราก็ขาดไม่ได้ทุก
ครับ
ไม่ได้ค่ะ
วันเหมือนกันใช่ไหมคะแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปพูดถึงเรื่องราวของกาแฟ
ครับ ครับ
หนูเรียนถามนิดนึงว่าทำไมเราจะต้องมีการปรับเปลี่ยนธุรกิจในยุคดิจิทัลแบบนี้ด้วยอะคะ
จริงๆเนี่ย
ค่ะ
ตอนที่เราทำวิจัยมาตั้งแต่แรกว่า
ค่ะ
กาแฟเนี่ยจริงๆบ้านเราเนี่ยอยู่มานานแล้วนะครับคนก็ดื่มเยอะแต่ว่าเหตุผลที่ในยุคประมาณ3ปีหลังมาเนี่ยคนดื่มกาแฟเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเราจะทำยังไงว่าวิธีเดิมๆในการดื่มกาแฟแบบเดิมๆในบ้านเราก็ยังเหมือนแบบเดิม
ค่ะ
นะครับแต่พอในยุคนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับคนก็และยิ่งโควิดมาด้วยนี่เรื่องใหญ่เลยคนก็กลัวเรื่องการสัมผัสการอะไรต่างๆกันมากมายนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ดังนั้นทางบริษัท 24 ชั่วโมงก็เล็งเห็นความสำคัญตรงนี้
ค่ะ
ก็เลย ผลิตกาแฟขึ้นมาแต่สำคัญที่สุดคือการที่มีกาแฟทุกคนก็มีกันหมดแต่สำคัญที่สุดคือเครื่องมือที่จะมาช่วยในยุคดิจิตอลอย่างเงี้ยที่จะไม่ให้คนสัมผัสมากและให้คนสามารถใช้งานได้สะดวก
ค่ะ
ทำยังไงนะจึงเป็นที่มาของการที่เราคิดค้นนะครับ
อืม
ตู้กาแฟนะครับขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
มานะครับ
อ๋อ ก็ตามยุคตามสมัยเนาะแม่ผัดไทยเนาะเพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่าสมัยก่อนเนี่ยถ้าเราอยากทานกาแฟเนี่ยถ้าชงเองชงเองไม่อร่อยก็ต้องเดินไปซื้อตามร้าน พอเดินไปซื้อตามร้านบางทีก็ไม่มีเวลาไปจุดๆนั้น
ค่ะ
นี่ก็คือสร้างความสะดวกสบาย
อืม
ใช่ครับ
ให้กับผู้ที่ชอบดื่มกาแฟ
ครับ
ด้วยใช่ไหมคะแล้วก็เหมาะกับยุค
ครับ
New Normal เลยนะคะในช่วงนี้
แน่นอนเลยเพราะว่าจริงๆในธุรกิจที่มันมีการแข่งขันสูงนะครับในธุรกิจที่ทุกคนก็ต้องปรับตัวหมดนะครับดังนั้นวันนี้หลายๆหลายๆธุรกิจ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ก็ลงนะครับบางธุรกิจก็ขึ้นอยู่กับว่า timing ยังไงแล้วใครจะปรับยังไงนั้นเราเล็งเห็นถึงความสำคัญว่าถ้าเราไม่ปรับนะครับ
ค่ะ
ในยุคนี้เนี่ย
อืม
ตายแน่ๆนะครับเพราะเรามองเห็นว่าธุรกิจปัจจุบันเนี่ยเราต้องปรับตัวอย่างแรงนะครับดังนั้นที่มาของธุรกิจของที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับเราให้ทันกับเหตุการณ์ในยุคปัจจุบันเพราะคนก็
อืม ค่ะ อืม
ก็เริ่มหวาดกลัวเริ่มอะไรต่างกันมากมายในยุคนี้นะครับ
ค่ะ ถ้าพูดถึงคำว่าธุรกิจอะค่ะหลายคนอาจจะมองว่ามันเหมาะสำหรับคนที่เป็นผู้ประกอบการอย่างเดียว
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าคำว่าธุรกิจเนี่ยมันมาเกี่ยวข้องกับคนทั่วไปหรือว่ามันมีบทบาทยังไงกับชีวิตประจำวันของคนทั่วไปบ้างอะคะ
จริงๆคอนเซปต์ของธุรกิจที่เราทำขึ้นมาเนี่ยเราตั้งใจที่อยากจะเป็นเหมือนเครื่องมือให้กับคนทั่วๆไป
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องเป็นนักธุรกิจทั่วไปนะครับ
อ๋อค่ะ
คนที่เป็นชาวบ้านเป็นอะไรต่างๆที่ก็สามารถที่จะมีธุรกิจนี้ได้
อ๋อเหรอคะ
ครับที่สามารถเอาธุรกิจเล็กๆของเราเนี่ยของเราทำเป็นรูปแฟรนไชส์
ดีจัง ค่ะ
เขาสามารถเอาไปใช้ในเอาไปทำธุรกิจกับครอบครัวกับอะไรต่างๆได้นะครับ
ใช่ เพราะว่ากำลังมองอยู่เนี่ยนะ
อ๋อดีจังเลยแม่
ใช่ครับ
คะว่าปัจจุบันอาชีพไม่ใช่แค่ธุรกิจเปลี่ยนนะ
ครับ
ค่ะ
อาชีพวิถีชีวิตก็จะเปลี่ยนจากคนที่เคยไปออฟฟิศเป็นพนักงานออฟฟิศใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้เนี่ยพี่ว่าอีกหน่อยในอนาคตงานฟรีแลนซ์ก็จะมากขึ้นคือทำ
อืม
ครับ
เป็น job job ขาย
อืม
ค้าขายของตัวเองคือทุกคนเป็นเถ้าแก่ได้
ค่ะ
ถูก
ค่ะ
ถูกไหมคะอันนี้เป็นหลักความคิด
ต้องครับถูกต้องครับ ครับ
อ๋อ
เพราะว่าเห็นตู้แล้วเนี่ยบอกว่าเป็นแฟรนไชส์ด้วย
ค่ะ
ครับ
ใครๆก็สามารถที่จะถ้าเราเก็บเงินสักนิดหนึ่งหรืออะไรเราสามารถมีธุรกิจของเราวางไว้ข้างบ้านข้างตัวได้อันนี้คือเป็นแนวทางใช่ไหมคะ
อืม
ครับ
แต่
อืม
ใช่ครับ
ธุรกิจแบบนี้เนี่ยอุปสรรคของมันมันจะมีไหมคะ
ค่ะ
จริงๆถามว่าอุปสรรคมีไม่มากเพราะเนื่องจากว่าเราแก้ข้อบกพร่องอะไรเกือบจะ100%แล้ว
นี
ค่ะ
นะครับแล้วก็สามารถ
่นะคะ
movement ไปอยู่ในพื้นที่ในชุมชนในและปัจจุบันธุรกิจของเราก็ไปเกือบ
ค่ะ
เข้าไปเซิร์ฟในทุกงานนะครับงานบวชงานแต่งงานศพงานต่างๆเพราะทุก
ค่ะ โอ
อ๋อ
งานมีกินกาแฟหมดนะครับ
้ ค่ะ งั้นพูดถึงความพิเศษดีกว่าค่ะหน้าตาตู้ก็คือเป็นอย่างนี้เลย
เนี่ย
ครับ
หนึ่งตู้ที่ได้ไปก็คือสี่เหลี่ยมแค่นี้เลย
ใช่ครับ
ไม่กินพื้นที่เลย
ขอโทษนะคะขอไปเป็นดูใกล้ๆหน่อย
หน้ากว้าง 50 ยินดีครับ
แม่ แม่แลดูเริ่มหิวกาแฟ
คือนั่งจ้องไงคือ ไม่คือนั่งจ้องอยู่ไง
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าดูตู้แล้วแบบคือไม่
ครับ
นี่ค่ะ
เทอะทะนะไปวางได้ง่ายๆ
ค่ะอ่า ค่ะ
ครับ
และอย่างที่คุณบอกว่าเวลาเรามีงานเลี้ยงบางทีเนี่ย
ค่ะ อืม
พี่ผัดขายเป็นน้ำแตงโมไง
ค่ะ
ครับ
เวลาไปงานเลี้ยงเราต้องยกอิเล็กทริกไปคือไปเสิร์ฟแต่ถ้าตู้แบบนี้ปุ๊บเราเป็นเจ้าของถูกไหมคะ
ค่ะ อื
ใช่
ผัดไทยซื้อแฟรนไชส์เรียบร้อยผัดไทยก็ให้เด็กเอาตู้ไปส่งที่งาน
ม
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็ขอเชิญแขกเรือกดได้เลย
ได้เลย ครับ
อุ้ย
นะคะมา
ครับ
ง่ายอย่างนั้นเลยเหรอคะ
ง่ายเลยครับ
ถ้าท่านสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยครับ ตาม QR Code ท้ายคลิปนี้ครับ หรือติดต่อที่เบอร์ 0615614141 ได้เลยครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและโชคดีครับ สวัสดีครับ